นะครับ เรื่องที่1เลยนะครับก็คือเรื่องของแรงลัพธ์ตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถเปิดในหนังสือเรียนได้นะครับในหนังสือเรียนเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่ 28 และ 29 นะครับ มาดูกันนะครับ ในเรื่องของคิดก่อนอ่านเขาจะมีคำถามอยู่ 2 ข้อนะครับข้อที่ 1 เลยก็คือแรงลัพธ์คืออะไร 2. การเขียนแผนภาพแสดง แรงและขนาดของแรงเนี่ยก็ทำได้อย่างไรนะครับนักเรียนต้องตอบคำถาม 2 ข้อนี้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตรงนี้นักเรียนก็อ่านไปเลยนะครับเมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วนะครับเราจะมาตอบคำถามกัน2ข้อนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีการใช้กิจกรรมนะครับที่เกี่ยวกับแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟันการ ยกของการ ยกกระเป๋าการรับประทานอาหารหรือแม้แต่การเดินนะครับเราก็จะมีการ ใช้แรงนะครับมีการใช้แรงในกิจกรรมต่างๆแรงในกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแรงดึงการออกแรงผลักหรือบางกิจกรรมนะครับใช้ทั้งแรงดึงและแรงผลักมาพูดถึงแรงดึงก่อนครับแรงดึงเนี่ยนักเรียนเข้าใจว่าไงครับแรงดึง ครับทิศทางของแรงเป็นไงครับแรงดึง หรือว่าดูที่ปากกาครูนะครับปากกาครู แรงดึงหมายความว่าทิศทางของแรงเนี่ยมันจะต้องทำไมครับเข้าหาตัวเรานะครับนี่คือแรงดึงนะครับออกแรงดึงดึงเข้าหาแต่ถ้าออกแรงผลักเป็นไงครับมันก็ต้องทำไมครับออกจากตัวเราเช่นเราผลักตู้ผลักโต๊ะผลักเตียงอย่างเงี้ยครับเราผลักออกไปเนี่ย ทิศทางของแรงก็ต้องออกจากตัวเราไปเราดึงเข้าบางอย่างเนี่ยครับเราจะต้องใช้ทั้งแรงดึงและแรงผลัก เช่นการฉีกกระดาษเห็นไหมครับการฉีกกระดาษเนี่ยเราจะดึงเข้าหาตัวเราอีกมือหนึ่งเราก็ทำครับออกแรงผลักออกไปเห็นไหมครับออกทั้งแรงดึงและแรงผลักนั่นเองนะครับพอเข้าใจนะครับในเรื่องของแรงดึงและแรงผลัก ต่อมานะครับ แรงนะครับมันจะมีทั้งขนาดและทิศทางนะครับโดยการที่เราจะเขียนแผนภาพแสดงขนาดและทิศทางของแรงเนี่ยเราจะใช้ลูกศรลูกศรเนี่ยมันจะมี ทิศทางบอกครับลูกศรชี้ไปทางขวาแสดงว่าเราออกแรงไปทางขวาลูกศรชี้ไปทางซ้ายแสดงว่าเราออกแรงไปทางซ้ายนะครับโอเคนะครับดูจากรูปก่อนนะครับดูจากรูปนะครับจะมีเด็กคนนึงเนี่ยออกแรงครับอย่าลืมครับหน่วยของแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ออกแรงผลักตู้เห็นไหมครับเขาออกแรงผลักตู้ออกแรง30นิวตันและออกแรง60นิวตันนี่คือขนาดของแรงนะครับขนาดและทิศทางของแรงเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะครับว่าทิศทางของแรงเราใช้หัวลูกศรแสดงทิศทางของแรงออกแรงไปทางขวาลูกศรก็ชี้ไปทางขวาออกแรงไปทางซ้ายลูกศรชี้ไปทางซ้าย และก็ขนาดของแรงขนาดของแรงเนี่ยเราจะใช้ตัวของลูกศรนะครับความยาวของลูกศรเช่นถ้าออกแรงน้อยความ 2ลูกศรก็จะสั้นแต่ถ้าออกแรงมากลูกความยาวของลูกศรก็จะทำให้ครับยาว พูดทันไปไหมครับอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะเขียนแผนภาพแสดง ขนาดและทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุโดยการใช้ลูกศร โดยหัวลูกศรเนี่ยจะแสดงทิศทางของแรงนะครับออกแรงไปทางไหนหัวลูกศรชี้ไปทางนั้น นี่คือทิศทางนะครับต่อมาขนาดของแรงขนาดของแรงมากลูกศรยาวขนาดของแรงน้อยลูกศรสั้นโอเคนะครับสรุปง่ายๆเลย จากรูปนะครับออกแรง30นิวตันและออกแรง60นิวตันนักเรียนดูนะครับว่าเขาออกแรงผลักหรือออกแรงดึง ออกแรงผลักนั่นเองครับออกแรงจากตัวต้องเป็นแรงผลักนะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเขียน แผนภาพแสดง แรงที่เด็กคนนี้กระทำต่อตู้ได้ดังนี้นะครับก็คือเห็นไหมครับเป็นลูกศรชี้เข้าหาตู้ก็คือออกแรงผลักตู้30นิวตันและออกแรงผลักตู้60นิวตันเห็นไหมครับจะมีค่ากำกับไว้นะครับลูกศรเห็นไหมขนาดของลูกศรเท่ากันไหมครับไม่เท่ากันออกแรงน้อยลูกศรสั้นออกแรงมากลูกศรจะยาว นั่นเองนะครับ บางกิจกรรมนะครับเราก็ไม่สามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้อย่างเช่นการยกของหนักๆนะครับการยกเก้าอี้ที่มันมี ยกโต๊ะยกของที่มีขนาดหนักๆนะครับเราไม่สามารถยกคนเดียวได้เราจึงจำเป็นต้องมีคนหลายคนช่วยในการยกนะครับหรือแม้แต่การเข็นรถนะครับเห็นไหมเห็นรถในรูปไหมครับรถมันมีขนาดใหญ่เด็กคนเดียวไม่สามารถเข็นรถออกไปได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเพื่อนมากกว่าหนึ่งอาจจะเป็น2 3 4 คนเนี้ยช่วยกันเข็นนะครับรถออกไปถ้ายิ่งมีคนเยอะแรงมันก็จะต้องทำไมมากตามถ้าทำให้เข็นรถออกไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดย เราเรียกผลรวมของแรงและหลายแรงนี้ว่าแรงลัพธ์ นะครับเพราะแรงลัพธ์เนี่ยมันจะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุแรงลัพธ์จะทำการทำต่อวัตถุอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาหากันนะครับโอเคนะครับเราเข้าใจคำว่าแรงลัพธ์ไหมย้ำอีกรอบครับแรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มาตอบคำถามรู้หรือยัง2ข้อนักเรียนสามารถตอบได้ทั้งในคลิปวิดีโอนี้ก็คือ นักเรียนดู YouTube เสร็จปุ๊บนักเรียนก็พิมพ์มาเลยข้อ1แรงลัพธ์คืออะไรข้อ2เราเขียนแผนภาพแสดงการกระทำของ แรงเนี่ยได้อย่างไรข้อ1แล้วก็ลงชื่อชั้นเลขที่ห้องใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือบางคนที่ไม่สามารถล็อกอินหรือไม่มีบัญชีของ YouTube นักเรียนสามารถทำไมครับ เขียน ลงในกระดาษแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะครับอาจจะทำใส่กระดาษ A4 ทำใส่สมุดอันนี้ครูไม่เคยซีเรียสนะครับขอให้เล่นทำมาแค่นี้เองและ วิธีต่อมาครับนักเรียนสามารถพิมพ์ พิมพ์นะครับ พิมพ์เป็นข้อความนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ครูอย่าลืมนะครับ ลงชื่อชั้นและเลขที่ห้องให้เรียบร้อยด้วยครับสามารถส่งได้ครูได้หลายอย่างนะครับ แต่ทุกอย่างนี้ นักเรียนต้องส่งทางไลน์ส่วนตัวนะครับ ยกเว้นการพิมพ์ในใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครูก็มีแค่นี้นะครับ ตอบคำถามแค่ 2 ข้อ หวังว่าคงไม่ยากสำหรับนักเรียนครับ ขอบคุณครับ